จัดฟันใสใช้ชีวิตยังไง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PLUS Talk รายการดีๆ จาก PLUS Dental Clinic ที่จะพาทุกท่านมารับฟังเรื่องราวของสุขภาพช่องปากแบบเข้าใจง่าย พร้อมยังแชร์เคล็ดลับดีๆ เพื่อให้สุขภาพช่องปากของเราดีขึ้นอีกด้วยค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาฟังรีวิวจากผู้ที่จัดฟันใสกับ PLUS Dental Clinic ค่ะ ว่าเขาเนี่ยใช้ชีวิตยังไง รู้สึกว่าสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติหรือเปล่า ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็ในตอนแรกนะครับผมก็มีความกังวลเพราะว่าอันเนี้ยมันคือการจัดฟันครั้งแรกของเราเลยซึ่งเราไม่เคยจัดกลัวว่าแบบมันจะเจ็บหรือเปล่าเหมือนที่คนอื่นเขารีวิวกันแต่ว่าพอเรามาจัดฟันใสจริงๆเนี่ยมันไม่เจ็บเลย พอเอาไปเทียบกับเพื่อนที่แบบจัดฟันเหล็กมาอย่างเงี้ยมันบอกว่า เจ็บแบบเจ็บมากในช่วงที่เปลี่ยนยางครั้งแรกมันปวดมันกินข้าวไม่ลงแต่ว่าเราสามารถกินได้ปกติเพราะว่าเราแค่ถอดมันออกมา อีกอันนึงก็คือตอนเรากินข้าว เรากังวลว่าเราจะกินได้เหมือนชาวบ้านทั่วไปหรือเปล่าความจริงก็คือเหมือนชาวบ้านทั่วไปก็คือเราสามารถกินได้ปกติเพียงแค่ถอดมันออกมาพอกินเสร็จก็แค่ใส่มันเข้าไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ ตอนแรกกังวลนะกลัวว่าเราจะทำความสะอาดมันได้ไม่ดีเพราะว่าเราเป็นคนขี้เกียจถอดเข้าถอดออกใส่เข้าใส่ออกเนี่ย แต่พอทำไปเรื่อยมันก็กลายเป็นว่าเราทำจนติดเป็นนิสัยของเราเอง ทำให้เรารักษาความสะอาดมันมากขึ้นแต่สุดท้าย มันก็ต้องเปลี่ยนในทุกๆ2อาทิตย์อยู่ดีก็คือ14วันเราก็จะได้ชุดใหม่ที่เป็นสีใสเหมือนเดิม อีกอย่างหนึ่งเลยนะที่ผมรู้สึกชอบมาก ก็คือผมใส่แล้วอ่ะจัดฟันแล้วอ่ะ ไม่มีใครรู้เลยว่าเราจัดฟันอยู่เพราะว่ามันใสจนแบบจนเขามองไม่เห็นอ่ะเขามารู้ตัวก็คือตอนที่เราจะต้องนั่งกินข้าวกับเขาหรือว่าเรายืนทำความสะอาดอุปกรณ์ของเราอยู่อ่ะ เขารู้แค่ตอนนั้นแหละจนเขาถามว่าเอ้ยจัดฟันเหรอก็เลยแบบ ใช่จัดฟันอยู่
หลายคนที่ฟังแล้วก็อาจจะยังสงสัยใช่ไหมคะ ว่าการจัดฟันใสเนี่ยมันทำให้ชีวิตของเราสะดวกสบายจริงๆหรือเปล่า ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากที่ได้สอบถามคนที่จัดฟันใสแล้ว เขาก็บอกว่าสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติ รู้สึกว่าสะดวกสบายจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราเนี่ยสามารถถอดตัวเครื่องมือจัดฟันใสก่อนที่จะรับประทานอาหารได้ สามารถที่จะแปรงฟันได้อย่างปกติ เข้าถึงทุกซอกทุกมุม ไม่ติดเหล็กและที่สำคัญนะคะ บางคนเนี่ยเคยมีปัญหาในเรื่องของการเป็นแผลในช่องปาก เพราะว่าโดนเหล็กเกี่ยว แล้วก็บางคนนะคะ ก็ยังบอกอีกว่าเขาเนี่ยมั่นใจในการยิ้มมากขึ้น สามารถที่จะยิ้มได้กว้างๆ ไม่ต้องกลัวว่าใครจะเห็นเหล็ก ยิ้มแค่ไหนก็ไม่โป๊ะแน่นอนค่ะ เพราะว่าเครื่องมือจัดฟันใสของเรานะคะ เนียนแล้วก็ใสไปกับฟันเลยค่ะ ซึ่งข้อดีหลักๆของการจัดฟันใสนะคะ ก็คือ 1. ถอดง่ายใส่สะดวก 2. ยิ้มสวยได้อย่างมั่นใจไม่ต้องกลัวเหล็กค่ะ 3. ทานอะไรก็อร่อยไม่ต้องคอยระวังฟัน 4. ทำความสะอาดง่าย แปรงเบาๆก็พอค่ะ 5 นะคะก็คือสามารถที่จะพูดได้อย่างชัดถ้อยชัดคำไม่เสียบุคลิกแน่นอนค่ะ ต่อไปเราจะไปฟังคำแนะนำจากผู้ที่จัดฟันใสกันค่ะ ว่าเขามีอะไรอยากจะบอกกับทุกคนบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ
สิ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับคนที่ต้องการจัดฟันใสนะครับ อยากบอกว่า มันดีสำหรับผมอะคือมันดีกับตัวผมมากๆ เพราะว่าผมไม่อยากจัดฟันเหล็ก ผมไม่อยากให้ใครรู้ว่าผมจัดฟัน ผมไม่อยากให้ใครเห็นเหล็ก ไม่อยากให้มันมีสี อยากให้เขารู้ว่าแบบมันคือฟันปกติของเรา นี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องการและ การจัดฟันใสเนี่ยมันตอบโจทย์ครับ ซึ่งก็ถ้าใครรู้สึกเหมือนผมบอกเลยว่าเราคือแนวเดียวกัน สำหรับใครที่สงสัยว่าแบบผมจัดฟันใสของอะไรอยู่ ตอนนี้ผมจัดฟันใส Dental Light ของ PLUS Dental Clinic อยู่นะครับ เขาดียังไง เขามีแลบเป็นของตัวเองครับ แล้วก็มีอย.ด้วย ซึ่งถ้าแบบชิ้นงานมีปัญหาหรือว่าแบบต้องการแก้ไขอะไรอย่างเงี้ย สามารถทำได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่ต้องส่งไปเมืองนอก ไม่ต้องรอชิ้นงานนานด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือราคาที่ได้มาเนี่ยย่อมเยามาก ถ้าอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ ทักไปสอบถามแอดมินได้เลยครับ
สำหรับคำแนะนำเมื่อสักครู่ ใครที่กำลังจะจัดฟันใสเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะคะ และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณหมอเนี่ยมักจะกำหนดเวลามาให้ใช่ไหมคะ ว่าเราควรที่จะใส่เครื่องมือจัดฟันใสกี่ชั่วโมงต่อ1วัน ทุกคนอย่าลืมนะคะ ว่าการจัดฟันใสที่ดีเนี่ยเราก็จะต้องทำตามขั้นตอนที่คุณหมอช่วยวางแผนไว้ ใส่สัก 20 ชั่วโมงถึง 22 ชั่วโมงต่อวัน ก็จะช่วยให้เห็นผลที่ชัดเจน แล้วการจัดฟันเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ก็สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะที่ว่าจัดฟันใสใช้ชีวิตยังไง ผู้ที่ใช้จริงเนี่ยเขาก็มารีวิวด้วยตัวเองแล้วนะคะว่าจัดฟันใสใช้ชีวิตได้ตามปกติ สะดวกสบายเหมือนไม่ได้จัดฟันเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากดูรีวิวเพิ่มเติม ก็สามารถไปดูได้ที่เพจ PLUS Dental Clinic หรือถ้าใครนะคะที่ยังไม่มั่นใจว่าเคสของตัวเองเหมาะกับการจัดฟันใสหรือเปล่า ก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษากับคุณหมอได้ที่คลินิกค่ะ หรือทำการสแกนฟันแบบ 3D นะคะ เพื่อดูแผนการรักษาเบื้องต้น ใครสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลยค่ะ เพราะ PLUS Dental Clinic ของเรามีถึง 20 สาขาด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ PLUS Talk EP หน้าเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ